สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิราพร channal เช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ จะมาสอนวิธีการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะใน Google Sheet นะคะ ใน EP ที่แล้วเราสอนในการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใน Excel นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำใน Google Sheet นะคะว่ามีวิธีการทำยังไงแตกต่างกันมากไหมนะคะค่ะอันดับแรกนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม 9 จุดของเราได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า Drive นะคะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มบวกนะคะ แล้วก็คำว่า Google Sheet นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเราก็สามารถป้อนข้อมูลได้ปกตินะคะ แต่วันนี้เราได้ ทำข้อมูลไว้แล้วนะคะ เราจะขอใช้เป็นไฟล์ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ของเราได้นะคะ เราจะใช้เป็น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วกันค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ชื่อไฟล์ของเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์นะคะ เราสามารถใส่ไฟล์ แก้ไขดูแทรกรูปแบบเราสามารถตกแต่ง ได้เหมือนกันกับ Excel นะคะ แทบจะไม่มีข้อแตกต่างกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ลิงก์จาก EP แรกของเรานะคะ ในที่เราสอนไว้ใน Excel นะคะและวิธีการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใน Google Sheet เราจะทำได้ยังไงนะคะ ให้เราใส่แทนเป็นสูตรเข้าไปเลยนะคะ ถ้า เป็น พวก การหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ใส่มาคลิกที่คำว่าฟังก์ชัน แล้วก็ใส่เป็น sum ผลรวม average คือการหาค่าเฉลี่ยนะคะ count คือการนับนะคะ max คือ ค่าสูงสุด min คือค่าที่น้อยสุดนะคะ เราสามารถหาได้ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องแทนค่าสูตรเลยนะคะ แต่ตัวในส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะไม่มีนะคะ จะไม่มีสูตรมาให้เราสามารถใส่แทนสูตรได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ โดยคลิกที่คำว่าเท่ากับนะคะ แล้วก็ ใส่ st d ev นะคะ แล้วก็วงเล็บนะคะ วงเล็บนะคะ เราจะใช้ที่คอลัมน์ B แถวที่ 2 เราก็ใส่ B 2เลยนะคะ B 2ถึง เราถึงแถวที่ 10 นะคะ B 10แล้วก็ใส่วงเล็บปิดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด enter เลยนะคะ เราก็จะได้ผลส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้แบบนี้นะคะ แล้วช่องที่เหลือเราก็สามารถทำได้เหมือนกันกับ Excel ตัวเดิมเลยค่ะ เพียงแค่เราลากครอบวางนะคะเขาก็จะรันผลให้ เหมือนกันเลยค่ะ วิธีการลดจุดเพิ่มจุดทศนิยมก็มีเหมือนกันกับ Excel ค่ะ เราก็ลดจุดให้เป็น 2เพิ่ม เราจะลด ให้เหลือจุดทศนิยมเพียง 2 ตำแหน่งก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สรุปได้ง่ายนะคะคือ Excel กับการใช้ Google Sheet ในการ หาส่วนเบี่ยงเบนหาค่าเฉลี่ย มีข้อแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะคะ สามารถทำได้ทั้ง2โปรแกรมแล้วแต่เราจะสะดวกใช้โปรแกรมไหนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดี